ครับผมแต่พี่เขาเป็นคน เดี๋ยวมันจะบาดเจ็บนะครับ โทษทีโทษที
ก็เจอตรงบริเวณตาขวาครับที่โดนยิงแล้วก็บริเวณหัวทั่วไปนะครับ นัดจำนวนนัดนี้ประมาณ 13-14 นัดครับผม
เราจะมี
ก็มีการเจ็บตาปวดตาครับแล้วก็มีการเดินกระเพกนิดหน่อยครับผม
ดูอาการแล้วมันจะรอดไหมคะเราจะรักษายังไงอะคะ
ต้องดูอาการดูการปรับตัวของเขาก่อนนะครับว่าจากสภาพป่าจริงๆเลยแล้วก็เข้ามาอยู่ในการ ในพื้นที่เพาะเลี้ยงเนี่ยในกรงเนี่ยดูว่าเขาจะตื่นมากน้อยแค่ไหนจะปรับสภาพได้ไหมจะกินได้ไหมครับผมแล้วก็ตอนนี้เบื้องต้นคือให้ยาคุมการติดเชื้อยาลดปวดลดอักเสบครับแล้วก็รอดูอาการก่อน